โอ้ เพิ่นสำบายแล้วลูกเป็นหมอ เพิ่นสิเฮ็ดฮอดฮอดสิ้นเดือนแม่นบ่คะ เพิ่นสิเฮ็ดงานฮอดสิ้นเดือนนี่เนาะ
อ๋อบ่บ่บ่
คุณหลอน
ค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมื้อนะ
เพิ่นสิเฮ็ดฮอดสิ้นเดือน
โอ้ค่ะค่ะเพิ่น
เมษา
ค่ะเพิ่นยื่น
เมษาค่ะ
เพิ่นยื่นไป
เฮ็ดฮอดเมษาที่ได้มีแต่เฮาเลี้ยงส่งเพิ่น
อ๋อ
อ่าตัวนี้เป็นกล้วยเขียวนะคะ
เขียวสุกเขียววะ
ยังไม่สุก ค่ะสุกเขียว
สุกเขียว
กล้วยกล้วยสวน
คุณผู้หญิงยกกล้วยถวายหลวงพ่อเลยนะครับ วางที่ผ้าเลยครับผมสาธุ
สุกเขียว
สีเขียว
ค่ะแต่แต่ยังไม่สุก เอามาสุกตอนสุกเลยมันจะเละ ค่ะสุกก็ดีแต่ตอนนี้ยังไม่สุกถ้าสุกมันจะนิ่มค่ะ เอาเอาโบให้หลวงพ่อเลย
ครับผมสาธุ นะ
วันนี้เป็นวัน พุธที่ ยี่สิบสี่ เดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณโยมสิริกัญญาพิริยกิจไพบูลย์ได้มาทำบุญวันนี้ เพื่อเป็นพลังบุญให้ดวงวิญญาณญาติญาติที่ล่วงลับไป มีคุณพ่อปิ่นคุณแม่สุสุสุภัตราลายวิเศษ กุล นายสุภชัยพิริยะ ไพบูลย์พิริยจิตไพบูลย์ ทั้งสี่ท่านอานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโยม มาทำบุญตักบาตรวันนี้ขอเป็นพลังบุญเป็นอานิสงส์ส่งถึงดวงวิญญาณคุณพ่อปิ่นคุณแม่สุภัตราลายพิเศษกุล และก็ นายสุภชัยพิริยจิตไพบูลย์ขอได้รับอานิสงส์จากที่คุณโยมตั้งจิตตั้งใจเป็นพลังบุญ เมื่อรับอานิสงส์แล้วจงไปสถิตอยู่ในภพทวีภพที่ส่วนคุณโยมพร้อมในครอบครัว ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวันนะสุขภาละทุกทิพาลาจิการทุกเมื่อเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
อุปาทวายธัมมิโน
อุปจิตวานิโรจันติ
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
เตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัม อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
อุปสโมสุโข
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
คุณผู้หญิงตรวจน้ำตรงนี้เลยนะครับ
ต่อไปก็ญาติธรรมที่มาอีกท่านหนึ่งคือคุณโยม ภูศรีแดงดีได้มาทำบุญวันนี้อานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณโยมภูศรีแดงดี มาทำบุญตักบาตรวันนี้ขอไปถึงดวงวิญญาณญาติญาติมีคุณยายลำไย ที่สุทธิผลเป็นต้นขอได้รับอานิสงส์มีรับสงส์แล้ว จงไปสถิตอยู่ในภูมิจะดีภพดีส่วนคุณโยมพ่อด้วยครอบครัวตระกูล ตระกูล แดงดี ขอให้มีบารมี หลวงพ่อแข็งแรงปกปักรักษาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญด้วยภูขสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภาระทุกทิภาวาจีดังทุกเมื่อเถิด สาธุตัวน้ำนา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนตุสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวาจันตุสัมมโลโก
วิวัช ป โร
วินา
วินาส
ศ ตุมาเต
ตุมาเต หวัต
วันตรายโย
ตารายโยสุขีที
สุขี เท กายุโก
ยุโก ภ
ภ
วะภิวาทนาสี
วะ อภิวา ติสเน
ลิสเน
จังวุธา
พุทธาป
ปจายโนจัต
จาย จัตตารโอธรรมาวัฏ
โล ธรรม วัฏันติ
ติอายุวันโนสุขังภาระ